สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่พี่ขาพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่แม่ค้าไปไวภาพเบลอนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ จ้ะพี่วันนี้นะคะ พี่หนูได้เป็นสร้อยประคำมานะจ๊ะพี่ เป็นสร้อยประคำเม็ดใหญ่ๆเม็ดโตๆจ้ะพี่พี่ดูความเก่าของเม็ดประคำนะจ๊ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าของเม็ดประคำนะคะ พี่สร้อยประคำนี้เป็นของปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะจ๊ะพี่ เป็นของอาพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะจ๊ะเส้นนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะนะคะ เป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่ยิ้มจ้ะพี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะ เป็นเม็ดกลมๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงนะจ๊ะภาพไม่ชัดนะคะ พี่พี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่นะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะจ๊ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋า จะเป็นเข็มกลัดค่ะพี่ขาหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะจ๊ะนะคะ ได้พร้อมกล่องจ้ะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เราสามารถกัดตรงเสื้อได้นะคะ พี่เวลาออกงานอะไรจ้ะพี่จ๋านะคะ พี่ๆคนไหนสนใจยังไงนะคะ พี่ก็บูชาได้นะคะ พี่หกร้อยบาทจ้ะคุณลูกค้าจะได้พร้อมกล่องไปอย่างนี้เลยนะคะ พี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อกลวยนะ เป็นหนุมานนะคะ พี่แต่ว่าหนูไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะคะ พี่นะคะ ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นหนุมานหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆเลยจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ พร้อมกล่องเช่นกันจ้ะพี่แบบนี้เลยจ้ะอันนี้แม่ค้าได้มาแบบนี้นะอ่าคุณลูกค้าถ้าปิดไปคุณลูกค้าก็จะได้แบบนี้ไปเลยจ้ะพี่นะคะหลวง พ่อกลวยจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นตะกรุดค่ะพี่เป็นตะกรุดหลวงปู่ศุกร์นะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะมีรอยจานเช่นกันจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นะคะไอ้ไม่ใช่อย่าขอหลวงปู่ศุกร์จ้ะพี่หลวงปู่ศุกร์จ้ะขออภัยจ้ะพี่นะคะ หัวท้ายค่ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะเป็นตะกรุดหลวงปู่ศุกร์จ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อสวัยนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันสองร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อยบาทจ้ะพี่ ลูกค้าสนใจยังไง add ไลน์ได้นะคะพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ add มาคุยกันได้ค่ะพี่ค่ะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะพี่แม่ค้าใจดีเหมือนหน้าตานะคะพี่ขานะคะหน้าตาก็ดีค่ะพี่แถมยังใจดีค่ะคุณลูกค้าจ๋าจริงไหมจ๊ะพี่ พี่ที่เป็นลูกค้าเก่าหนูหนูอ่ะเขาจะรู้นะคะพี่ว่าแม่ค้าใจดีนะคะเนี่ยค่ะ รายการนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่นะคะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อสวัยนะจ๊ะพี่ตามสภาพนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จะเป็นข้อมือมั้งคะพี่เป็นของปูเอี่ยมนะหกร้อยบาทจ้ะ เป็นของปูเอี่ยมจ้ะพี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะมีขั้นตุ้มนะคะพี่ลูกดำๆนะคะพี่ฝั่งละสี่ลูกค่ะพี่นะคะแล้วจะเป็นเชือกเก่าๆจ้ะพี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเป็นข้อมือปูเอี่ยมนะคะพี่หกร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้ค่ะพี่ค่ะเป็นภาพหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นะคะ พร้อมตะกรุดนะคะพี่สามดอกด้านหลังนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ภาพพ่อกลวยจ้ะค่ะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นตะกรุดสามดอกจ้ะเนี่ยค่ะ หกร้อยบาทจ้ะอันนี้จ้ะลูกสะกดไม่ทราบที่จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะถักเชือกนะถักเชือกเปิดหน้ามีห่วงจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนอันนี้จะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่นะคะ ด้านในก็จะเป็นเหมือนท้าวเวสนะคะพี่นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเป็นสีผึ้งหรือว่าอะไรแข็งๆนะคะพี่นะคะ แล้วมีลงทองนะคะพี่ด้านในจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เวลาปิดก็ล็อกอย่างนี้ได้เลยจ้ะพี่ส่วนอันนี้หนูไม่ทราบว่านกฮูกหรือเปล่านะคะพี่นะคะ ทรงเหมือนนกฮูกนะคะพี่อันนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ ทรงเหมือนนกฮูกจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ภาพถ่ายจานเที่ยงจะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นภาพถ่ายจานเที่ยงนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่เป็นตะกรุดไม่ทราบที่จ้ะพี่อันนี้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะคะ เป็นตะกรุดเกลียวนะคะพี่นะคะลงรักนะคะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่ความยาวประมาณนี้จ้ะ เนี่ยค่ะ อุ้ยโทษจ้ะโทษโทษ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้า โอเคนะคะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นอา เขาเรียกว่าหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ช่อพ่อเงินนะคะพี่มีอยู่เก้าองค์จ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่ดูความเก่าของหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่นะตรงช่อนะคะพี่นะคะส่วนใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะ ใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นช่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์นะคะพี่นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลนะคะพี่เปิดมาด้านในจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะเนี่ยค่ะ จะเขียนว่าเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ นะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงพร้อมกล่องนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่อาจจะมีแบบ ก็ตามสภาพอะค่ะพี่นะคะ เป็นของเก่าของเก็บโบราณนะคะพี่คุณลูกค้าก็ต้องเข้าใจนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่เหรียญนี้นะคะพี่ขอไปที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพศสองห้าศูนย์สามนะคะพี่อายุแปดสิบสองปีนะคะพี่นะคะ พระครูยานวิสาทแดงนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทพร้อมกล่องนะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้นะคะพี่ค่ะเป็นรายการเล็กๆนะจ๊ะพี่นะคะหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ จับขอบอย่างนี้นะคะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นหนุมานถือธงนะคะพี่นะคะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญพ่อทวดจ้ะพี่นะคะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่นะคะ เก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นปุทิมนะ ด้านหลังจะเป็นเหรียญปุทิมนะคะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จจับขอบจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระสมเด็จจับขอบแบบนี้จ้ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยจ้ะพี่รายการนี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อปล่อยวัดกำแพงจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเหรียญหล่อโบราณพ่อไปจ้ะ เต่าจ้ะพี่เต่าปูหลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เต่านี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้า เหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทค่ะพี่ได้อ่าด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยจานนะคะพี่พี่ดูขอบตัดนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นขุนแผนจ้ะพี่ด้านหลังก็จะเป็นเหรียญนะคะพี่นะคะเป็นเหรียญปูทิมนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังจะมีเหรียญอย่างนี้นะคะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะราคานี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็นศิวลีพ่อครัวมาค่ะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะคะหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะน่าจะเป็นศิวลีหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้นะคะพี่จะเป็นพระกิ่งเก่าจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ พี่ดูความเก่านะคะพี่ขานะคะอันนี้แม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้หกร้อยบาทขอโทษจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปิดตาจ้ะพี่จ๋ารายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ พี่ดูคราบสนิมจ้ะพี่นะคะพี่ดูความเก่านะคะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ ห้าร้อยบาทจ้า รูปหล่อพ่อจันวัดบางมอนจ้ะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะอาจจะเป็นปิดตาจ้ะพี่ฝั่งตะกรุดนะหกร้อยบาทจ้ะ ปิดตาฝั่งตะกรุดจ้ะนะคะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จ้ะพี่เป็นของพุทิมค่ะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะ ตะกรุดเล็กๆอย่างนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นปิดตาปู่ทิมนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ สังกระจายจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะด้านหลังมียันนะคะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อสังกระจายนะคะพี่ด้านหลังมียันนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะชัยวัฒน์จ้ะพี่นะคะมีเดือยด้วยนะคะพี่องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะ มีเดือยนะคะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้าปิดตาปู่โต๊ะค่ะพี่วัดประดู่ฉิมพีพิมพ์จัมโบ้นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ ผิวจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ปิดตาจัมโบ้จ้ะพี่หกอ่าห้าร้อยบาทจ้ะพี่แหนบจ้ะหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่องค์นี้นะคะห้าร้อยบาทพอจ้ะนะคะ เป็นแหนบนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันจะเป็นพระพรหมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพระพรหมนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทเองจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทนะพร้อมโอนทางนั้นจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะเหรียญพ่อขันวัดนกกระจาบจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงจ้ะพี่นะคะรายการนี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สองสี่เก้าแปดจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธนะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะเหรียญพระพุทธจ้ะ อันจะเป็นพ่อกันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพ่อกันเก่าๆเลยนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะหลวงพ่อเนียมจ้ะพี่ อ่าเป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะสมเด็จจ้ะพี่เก่าๆจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เนื้อเก่าๆผิวมันๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่ตามภาพเลยนะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นอ่าพระยอดขุนพลนะคะพี่เป็นพระยอดขุนพลนะคะพี่รายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ พระยอดขุนพลนะคะพี่เป็นพระกุนะคะพี่แต่หนูไม่ทราบว่ากุไหนนะคะอันนี้ก็ไม่ทราบเนื้อนะจ๊ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาท พระยอดขุนพลหรือพระเทิดขนนกน่าจะพระพระยอดขุนพลนะคะพี่นะคะ พูดผิดยังไงต้องขออภัยนะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักของช่องการะเกดพุทธคุณพระเครื่องนะคะ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่รบกวนฝากพี่ๆนะคะช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกดพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีจ้า